บอลเชิญยิ้มตอบชัดทำไมยุให้โชคเลิกกับเมีย ฟังแล้วถึงกับร้องอุ๊ยเลย กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าครั้งใหญ่ระหว่างบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่ที่มีประเด็นเรื่องงานงดรับงาน และถึงขั้นยกเลิกคิวงานคู่ทั้งหมด ห้าสิบ งาน แต่เหมือนว่าเรื่องราวจะไม่ได้มีแค่บอลและโชค เมื่อล่าสุด สาม สิงหาคม หกห้า ทางด้านภรรยาของโชค นัทก็มาร่วมรายการโหนกระแสเคลียร์ประเด็นทั้งหมดด้วย แต่มีช่วงหนึ่งที่นัทถามพี่บอลกลางรายการว่า จริงไหมคะ ที่พี่พูดว่าพี่จะไม่มีวันดีกับเองได้จนกว่าเองจะเลิกกับเมีย เมียมึงมันคนไม่ดี จริงไหมคะ โดยบอลเชิญยิ้มตอบว่าถูก โดยนัทก็ถามต่อว่าพี่มีเจตนาให้หนูเลิกกันทำไม ในเมื่อหนูจดทะเบียนสมรสมีลูกด้วย แล้วมียุให้หนูเลิกกันเพราะอะไรคะ ด้านบอลเชิญยิ้มตอบชัดๆเลยว่า เพราะตอนนี้คุณทำกับผมไปนินทา เพราะคุณร้ายมาก นัทเลยถามว่าเหรอคะ หนูร้ายเหรอคะ นอกจากนี้โชคก็ยังยอมรับว่าเดินตามเมีย อันนี้จริง เพราะผมให้เกียรติเขา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ